สวัสดีค่ะพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานพาเพลิน
รายการคนอีสานนี่ล่ะค่ะ
รายการที่คุณจะเพลิดเพลินไปกับภาษาอีสานนะคะโอ้ยอยู่กับตุ๊กตาพี่น้อง <laughs> มื้อนี้นะคะมื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดสงสัยสิสาวผู้ไทย มากินข้าวปุ้นโซ่ค่ะพี่น้อง มากินขนมจีนโชว์นะคะดูค่ะพี่น้อง ยั่วๆค่ะยั่วแห้งบ่คะ ตีนไก่แบบฉ่ำๆลาดเลยจ้า ฉ่ำบ่ค่ะพี่น้อง ร้านขนมจีนเจน้ำเด้อค่ะเด้อ ฉ่ำบักคัก เลิศบ่คะ สุดยอดค่ะ มาค่ะพี่น้อง จัดจ้านในย่านนี้ ผักแบบฉ่ำแห้งพี่น้อง เพิ่นบ่ขี้ที่ผัก ค่ะ เพิ่นบ่ขี้ที่ผักเด้ ให้เบิ่งพี่น้อง สุดละ40 50 บาทหนึ่งพิเศษ50ธรรมดา40เบิ่งค่ะ โอ้ยที่ผักเด้อ มีอีกชุดหนึ่งค่ะ สั่งมา2ชุดค่ะพี่น้อง มาค่ะ สาวผู้ไทยมากินโซ่ค่ะมันเนี่ย ได้แห้งพี่น้อง ไข่เยอะมากโอ้ยตายมันได้ตายอยู่ตอนนี้ไข่เยอะมาก ตีนไก่ฉ่ำๆเปื่อยๆเลยจ้ะ ร้านขนมจีนเจ๊น้ำนะคะ มุมหลังบ้าน มุมในบ้าน เป็นบ้าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เพิ่นแถมมักพริกให้พร้อมเด้ โอ้ยเต้นสักก่อนดอกซื้อมา2 สุดพุ่น ปัวๆค่ะ พริกทอดเพิ่น โอ้กินกลับเลยเนาะย่านเผ็ดแหม ใส่สูทสาวผู้ไทยพี่น้อง อืม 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 เพื่อนดีว่าทำพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ เบิ่งหมักมะละ หมักมะละเพิ่นแซ่ให้กรอบแห้งพี่น้องบ่ค่อยขม อืม อืม น้ำยาปลาที่พี่น้องมือ ต้องเฮ็ดคลิปบ้าๆนะพี่น้อง อืม เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เพชรค่ะเพชร สาวผู้ไทย แซ่บบักค่ะพี่น้องเอ้ย อืม ไป ยอดบ้านนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเฮ็ด ทุกเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนทุกเมืองคนกินเหล้าเมาเบียร์ เมาแล้วก็ฟ้อนพี่น้อง น้ำมันยังหลายอยู่ มันเข้มข้นโพดพี่น้อง เจน้ำเพิ่นเฮ็ดเข้มข้น นี่เด้อสิลงเบอร์ไว้ให้อยู่นี่เด้อพี่น้อง เฮ้ยอะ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  เฮ็ดเฮ็ด อืม สุดยอด อืม เพื่อนดีว่าทำพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ เบิ่งหมักมะละ หมักมะละเพิ่นแซ่ให้กรอบแห้งพี่น้องบ่ค่อยขม อืม อืม น้ำยาปลาใช่พี่น้องมือ ต้องเฮ็ดคลิปบ้าๆนะพี่น้อง
เรา
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เพชรค่ะเพชร สาวผู้ไทย แซ่บบักค่ะพี่น้องเอ้ย
สั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 1781 หรือ Line ID ที่ @RSMall ส่งเร็วทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง
ไป ยอดบ้านนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเฮ็ด ทุกเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนทุกเมืองคนกินเหล้าเมาเบียร์ เมาแล้วก็ฟ้อนพี่น้อง น้ำมันยังหลายอยู่ มันเข้มข้นโพดพี่น้อง เจน้ำเพิ่นเฮ็ดเข้มข้น นี่เด้อสิลงเบอร์ไว้ให้อยู่นี่เด้อพี่น้อง เฮ้ยอะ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  เฮ็ดเฮ็ด สุดยอด ผักเพิ่นให้หลายๆเพิ่นบ่แพงจ้ะพี่น้อง มาเด้อมากินนำกัน ดนตรีก็ม่วนๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีมุมหน้าบ้านนะคะ มุมหลังบ้านนะคะ <laughs> ใกล้สิเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ยำขนมจีนเจน้ำ เป๊ะ ขนมจีนเจน้ำ อันนี้ยาปลาเด้อ มื้อหน้าจะกินยากะทิเบิ่ง มื้อนี้เพิ่นขายดีดี ส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวลงเบอร์ให้ค่ะ แม่นค่ะพี่น้อง โอ้ย หมากพริกห้ากี่ชิ้น ตีนไก่ยั่วๆพี่น้อง เพิ่นต้มเปื่อยแฮงเจน้ำ ร้านน้องมิ้น ปากทางซอยเนินเด้อพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ